นี่ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ดูแม่บ้านจัดปลาดุกมาหัวโตเลย เออเฮ้อ
ไม่ได้ใหญ่เลย <laughs> ถ้าอ้วนจะไม่พูดสักคำเลย
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
นี่ค่ะ
วันนี้พาแม่บ้านเข้ามาตกปลา แล้วก็ผมก็วางอวนทิ้งไว้นะครับ นู่นเลย อวนผมอยู่ตรงนู่นนะครับ แล้วก็แม่บ้านเขาก็ ตกปลาของเขา ถ่ายคลิปของเขาไปด้วยนะครับ โอ้โหสภาพนี่ <laughs> ตกปลาได้หลายตัวแล้วนะครับก็พอดีวันนี้ไม่ได้ทำอะไรกันนะครับก็เลย พาพี่สาวแล้วก็แม่บ้านเขาออกมาหา ปลากันเอาเอาเอาเล่นกล้องเอาเอาเอา
วาย อ้าว
นู่น ไปแล้วครับหลุง
ไปแล้ว
ก็เป็นการมาหากับข้าวกันนะครับก็อยู่ว่างๆหาอะไรทำกันเพลินๆก็เมื่อกี้ผมไปกู้อวนมารอบนึงแล้วนะครับแล้วก็แม่บ้านเขาก็ตกปลามาได้ นี่สองคนได้ขนาดนี้แล้วนะครับ นู่นเลย ไหนยกโชว์หน่อย นู่นน่ะ นี่นะครับ ทั้งอวนทั้งเบ็ดโดนมาขนาดนี้แล้วนะครับตึงมือตึงมือ
โอ้ย
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะกลับนะครับเมื่อกี้เห็นมีติดอยู่ น่าจะประมาณ สองสาม ตัวนะครับค่อยๆสะสมกันไปเรื่อยๆดูว่าวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ อันนี้ครับ <laughs> ฝนก็ตกนะครับ ดูบรรยากาศ ก็วันนี้ผมไม่ได้เอาเบ็ดมานะครับนู่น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 กระพือเลยอวนผม นู่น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  น่าจะมีติดอีกหลายตัวนะครับแต่เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวให้แม่บ้านก็ตกปลาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวปลาก็ตื่น <laughs> เมื่อกี้ก็ลงไปลุยมารอบนึงแล้วนะครับลงไปลุยปลด วิทอีกแล้ววิทแล้ว ครับผมก็เดี๋ยวก็ชมบรรยากาศแล้วก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับดูว่าวันนี้จะหมานเท่าไหร่ จะได้กับข้าวสักเท่าไหร่สองคนกับแม่บ้าน ปั๊บ โอ้โห ดอกนี้น่าอยู่ <laughs> ดูก็ จะหมานหรือไม่หมาน ก็พอดีวันนี้นะครับก็ตั้งใจที่จะมาหาเหยื่อไปดักปลาไหลด้วยนะครับ เจอแดดร้อนแล้วก็มาเจอฝนตก สุดยอด ดูครับ ดูที่เขาครับ หมอกเต็มเลย พึ่งแรงไปนะครับตกตกแรงๆ โอ้โหมาแล้วนะครับ
โอ้โห
ตัวปะติ๋ว <laughs> ทีเดียว
โอ้โห
<laughs> ตัวเล็กปล่อยก่อน เอาขนาดที่ใช้ได้นะครับ นี่นะครับก็จะมีเล็กโตมั่ง นี่ไซส์ก็ถือว่าใส่ ใช้ได้นะครับรุ่นนี้ หัดเอาโตนะโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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  นี่โอ้โห แจ๋ว ไม่ได้โชว์นะครับถ่ายเขาอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวก็ไปหากู้อวนต่อ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
อยู่ไหมอะ
ยัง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  ยังลุ้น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  ยังยังยัง ยัง
อย่าบอกนะกินเย็นหมดอะ
น่าจะขโมยตอดเหยื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวร้อย
เรียบร้อยเหยื่อเกลี้ยง <laughs> โอ้ยขาวแง <laughs> นู่นครับนู่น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  น้ำก็เพิ่มก็เพิ่มนู่นนะครับ <laughs> เริ่มมีลุ้นแล้วนะครับ น่าจะพอมี นั่นนั่นนั่น ดูครับ น้ำก็เพิ่มก็เพิ่มอยู่ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปรบกวน แม่บ้านก็ตกปลาซะเปล่าๆ
ไม่มีปัญหา
<laughs> นู่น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  และนี่ครับของพี่สาวดูตะแคงข้างมาเลยนะครับ โอ้โหแต่ละคน พอได้อยู่นะครับ อีกหนึ่งท่าน เขาแข่งกันนะครับสองคนเขา เบ็ดคนละคัน ผมเองพลาดเลยนะครับไม่ได้เอาเบ็ดมานี่ เขามันกันอยู่แค่สองคน ครับผมเดี๋ยวคอยไปมันกับผมนะครับหนูเลยอวนผมผมดักล้อมรอบเลย รู้สึกเหมือนปลาจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ กูมาสองรอยแล้วนะครับแล้วก็รวมกับแม่บ้านเขา ตกปลาด้วยได้มาเท่านี้ เกือบจะพอแล้วนะครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง ให้ก็ตกกันให้หายมันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปครับผม ไปไปดูรอยสุดท้ายเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันนะครับ ไปดูว่าจะได้สักกี่ตัว ก็สะสมก็น่าจะพอได้กับข้าวแล้วนะครับเย็นนี้นี่ แม่บ้านก็ตกด้วยผม ดักอวนด้วยนะครับดูโอ้โห แค่นี้ก็หนักมือแล้วครับไปเดี๋ยวไปกู้อวนกันดีกว่า ดูกันครับว่าจะได้สักกี่ตัว โอ้ฝั่งนี้หนึ่งตัวเลย ก็เดี๋ยวปลดปลาชุดนี้นะครับผมก็จะเก็บเลย เพราะว่า นี่ น่าจะพอแล้วนะครับโยนมาขนาดนี้ สองคน <laughs> ไป โอ้ยสลายเกาะ โอ้ยนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่นี่นี่ มีครับอุ้ยหลายตัวเลยนู่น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  ไอ้ไปนู่น นู่นนะเป็นกระจุกเลยนะ <laughs> เดี๋ยว
นี่นะคะนี่
ก็อวนชุดนี้นะครับเป็นอวนห้าเซนก็จะไซส์จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็ แต่ก็ไม่ได้เล็กเกินนะครับ สำหรับปลาหมอเทศ รุ่นนี้นะครับ ปลาหมอเทศนะครับชุดนี้ไม่ใช่ปลานิลเพราะว่าที่ผมมาวางอวนนี่เป็นบ่อกุ้งล่างนะครับ โอ้ยตรงนี้ ถึงว่าเห็นกระพือเลยนะครับดู เจ๋วเลยนะครับ ชุดนี้นะครับผมก็จะเอาไปทำทั้งเหยื่อดักปลาไหลแล้วก็ กับข้าวคนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
แหม่เห็นเงียบๆนึกว่าไม่มีนะครับ
ย่องมาใช่
ดู เดี๋ยวนี่ก่อนจะรู้จัก เงียบเลยโอ้นู่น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  ติดห่างๆนะครับรอยสุดท้าย โอ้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 จะหลุดจะหลุดจะหลุด หมดแล้วนะครับดู จะได้อีกหรือเปล่า ปลามีนะครับแต่ไม่ค่อยติดอวน <laughs> ลู่ เพราะว่าโดนคนเข้ามาวางกันบ่อยนะครับเลย ปลาเลยค่อนข้างที่จะลู่หน่อย หนึ่งตัว ใส่สวยๆเลยนะครับดูนี่ สำหรับอวนห้าหกเซน ก็ผมก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะครับมาวางอวน นานๆผมจะมาสักครั้งหนึ่งก็พอดีวันนี้มาส่งแม่บ้านเขา ตกปลากับพี่สาวนะครับ ก็เลยถือโอกาสมา หาวางปลา พอหากับข้าวครับ หมดหรือยังโอ้ยนี่ใช่ปะ
ใช่ไหม
อืมใช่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  ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับ นู่นนู่นตรงนู้นอีกโอ้เป็นจุก
โอ้ยตรงนี้ โอ้
เป็นกระจุก
นี่ด้วย
เจ๋ว มันๆแล้วครับ โอ้โหเป็นจุกเลยเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนใหญ่ เหมือนจะหลุดแล้วด้วย มีเปล่าทางนู้น
เหมือนหนูจะเหยียบหอยพอกอะ เหมือนหนูเหยียบหอยอะ
เหมือนพ่อเลย
ใช่จ้ะ
ใช่หรือ เอ๊ะนี่ใช่ไหมเดี๋ยวดู
เนี่ยหนูเหยียบเนี่ย
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดู เออใช่ จริงๆด้วยเนี่ย
นี่
<laughs> เออ
ตรงนี้
เดี๋ยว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 ได้หาหอยพอก
เห็นไหมตรงนี้เนี่ย เนี่ยเดินมาตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยมีหอยพอกด้วย นี่หนึ่งตัวนะครับ นี่ โอ้โหมันมันครับผมเอ๊ะอย่างนี้ก็มีเฮ้นี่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  นี่นี่เจออีกแล้ว นี่นี่นี่ อุ้ย
หนูเดิน
โอ้โหอย่างนี้ก็ได้เรื่องครับ เนี่ย โอ้โหนี่ครับ
อุ้ย
นี่ตรงนี้เน่า
นี่เน่าเน่า
อุ้ยนี่เน่า เนี่ยตัวนี้แจ๋ว เนี่ย โห แหลมเลยครับ
เอาเลยทิ้งอวนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ มาดูนี่ก่อน
ตะกี้หนูเดินเดินมาหนูเหยียบเหยียบเอ๊ะอะไร
โอ้
ได้ป่ะ
อันนี้เน่า บานเลยเดี๋ยว ไปดูก่อน เดี๋ยวเพื่อจะเอาหอยสักหน่อยนึง
นี่นี่ ใช่ป่ะได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อน ค่อยๆหา
ขยับมาอีก
นี่นี่
ได้ป่ะ
ได้
ได้ไหม
ไม่บอกว่าปลาติดอวนเอง โอ้เยอะเลยนะครับ แต่ไม่เอานะครับวันนี้เราจะเอาแค่ปลาอย่างเดียวก่อน <laughs> มันปลาติดอวนแล้วไงเอาหรือเปล่า
เล่นน้ำไปเล่นน้ำมา
เอาเก็บอวนก่อนครับ เดี๋ยวจะได้ไปสรุปผลงาน แง่หอยเต็มเลย ครับผม ขอตัวเก็บอวนก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันข้างบน นี่ครับผม นี่ครับผม ก็กูอวนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมจะกลับมา เอ๊ะจะกลับไปบ้านกัน ก็แม่บ้านเขาก็หยุดตกแล้วนะครับ ดูผลงานของเขา กับของผมสองคน ของผมดักอวนของแม่บ้านตกปลานะครับ โอ้ได้มา ยกไม่ไหว ยกนานแล้วเมื่อย <laughs> ไซส์สวยอยู่นะครับ ยอด ครับผมก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆท่านใดชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ เจ๋วครับ
โอ้ <chuckles>